เดี๋ยวจะลงให้นะคุณนายปักธงหนีกลับไปหมดนี่เลย ไม่ได้บ้านไม่ได้บ้านเดี่ยวเลย นะแต่บ้านที่อยู่เนี่ยมันปวดหัว ไม่ใช่มันเหมือนทุกข์แล้วเบื่อแล้วหมด อาจารย์นี่ชื่อจริงชื่ออะไร และเดิมชื่ออะไร สามชื่อสามชื่อ นะนี่ก็คู่กันนะเนี่ยแต่อย่าคุยกันนานนะปวดหัว เข้าใจไหมเนี่ย ไม่เกิน7 วันต้องมี6 วันขึ้น อาจารย์อันนี้เขาบอกเขาเบื่อเขาอยากจะไปไหนตั้งไหน อยากจะไปบนเขาอะไรก็ไม่รู้แม่ นะเดี๋ยวจะลงให้เนอะคือเขาเหมือนตัดทางโลกเยอะเลย เขารอให้เนี่ยมันรออะไรแล้วเขาบอกแล้วเขาจะไป บำเพ็ญบุญบำเพ็ญทานอะไรก็ไม่รู้ตอนเท่าแก่กับเจอเขาเนี่ยก็ไม่ได้อะไรกันมั้ง ไปขึ้นรถเครื่องมาเลยเขาบอกให้มาเขายังไม่รู้มาทำไม ดีใจด้วยเด้อเดี๋ยวจะทำอะไรจะทำได้ แต่ไม่มีเคราะห์ ก็เดี๋ยวจะลงให้เนี่ย ทำมันจะเบื่อไม่อยากทำ ก็เดี๋ยวก็จะทำขายขนมก็ไม่ได้อยู่เพราะเราไม่ชอบล้างจานล้างมังอะไรก็ไม่รู้ เข้าใจ เดี๋ยวจะลงให้ นะเดี๋ยวทำแล้วก็ให้นะ มีลูกทั้งหมดกี่คน4 คน มันไม่ได้มาคนผู้ชาย 4 คน เอา ปู่ดีนะที่บ้าน มี เสีย ปู่ทวด นะเดี๋ยวอาจารย์จะลงให้เคราะห์ไม่มีอาจารย์ดูแล้วหลังจากนี้ไปดีนะ ช่วงเพิ่งจะเริ่ม เขาให้จังเลยนะแต่เอาไม่ได้ ผิดสองแต้มแต้มหนึ่งสลับตัวกัน ไอ้นี่มันให้ตลอดนะ เนี่ยไอ้นี่มันให้หวยแม่นมากเลยนะเด็กคนนี้ เดี๋ยวคนนี้ให้อีกนะลูกนะ ชื่ออะไรนะ ตั้งตั้ง ชื่อตั้งตั้ง ภูวดีงวดนี้หวยออกอะไรอ่ะ หลับตาก่อนไปหลับตากับหลวงพ่อก่อน
089ครับ
089เอาจัดไปจัดไปสาธุหน่อยพวกหลังอ่ะ มันให้เลขแล้ว089ขอให้3 งวดแล้ว089เอา
โอ้
ไม่อยาก
ดูนะครับ <laughs> เออ
พูดแบบชัดเจนเลยอะ
หายแล้วมะเร็งรอดแล้ว ไม่เป็นไรมะเร็ง แต่มีเรื่องของมดลูก
ชัดเจ๋วเลยเนาะ
ใช่ไหมเนี่ย แต่เราได้ลูกเป็นเทพมาเกิดแล้วเนี่ย ช่วยแกต้อง ให้รอมาอีก 2-3 ปีก่อน
เป็นหลานเลยพี่หลานเหรอหลานพี่เหรอ
ก็เราเคยรับปากว่าจะไม่เล่น นานแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอให้ แม่มาไม่ต้องเล่นเยอะดิ เล่นแบบมีหลักการดิ
แล้วหนูมี
วันนี้มาหาอาจารย์อะไร
อาจารย์แห้วครับ
อาจารย์เที่ยวดังไหม อาจารย์เที่ยวดูดวงดังไหม
ดังครับ ดังครับ
เยอะไหมคนอ่ะ
เยอะครับ
แล้วทำไมต้องแงะไปถามเขาว่าเยอะไหม เอาเนี่ยที่เรามีต่อไปแฟนก็มีองค์ตำหนักด้วยเนี่ย มีตำหนักนะเนี่ย เนี่ย มีตำหนักด้วย ตำหนักแม่พระรัศมีแม่อุมาใหญ่เลยนะสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทโธสัมมาสัมพุทโธอะระหะโตสัมมาสัมพุทโธสัมมาสัมพุทโธปริตวานะพุทธังสัมมิตังตัตตังตังตังปนันตุสเก อุมาจยตุติกานังกะติตังปะติมินมินสาธุ อานะเมนะขอบารมีองค์พระแม่อุมาพระแม่รัศมีองค์พระ โอ้ย บารมีสุขภาพพร ล่างให้ลูกสาวต่อไปลูกสาวจะได้มา เจริญธรรมเจริญบุญขอให้ลูกหลานกลับไปแล้วให้ได้ 12 ล้าน30
หนูไม่เอานะ หนูไม่เอา
ล้านจะได้สร้างตำหนักองค์พระแม่ลูกหลานอยากจะไปสร้างบารมีที่เขื่อน ของเทพเทวารักษ์ซึ่งขององค์พระแม่เคยอยู่แม่น้ำโขงขอให้ลูกหลานได้ไปได้ที่ดินแม่น้ำโขงให้สำเร็จสำเร็จ อ้าว นี่เขาเคยอยู่แม่น้ำโขงนะ
หนูไม่เอาครับ
หนูไม่เอาแล้ว
ไม่เอาไม่เอาเลย
ไม่เอาเนี่ยเดี๋ยวยาอาม่าไปอยู่แม่น้ำโขงแล้วเขาได้เงินก้อนใหญ่เขาก็จะไปซื้อที่เขาแล้วนะ ติดเขาเห็นเขาแม่น้ำโขงเลย ก็ใช่ดิเพราะดวงเรามันมีเกี่ยวพันเทพใหญ่ ไอ้ที่เรียนจบยัง จบม.อะไรละ เอาจบไม่มีปัญหา อันนี้มันจะมีทุนนะ อาจจะได้ทุนการศึกษาเรียนเข้าใจไหมเพราะเราแกมีฝ่ายตรงนี้ เข้าใจไหมเทพจะช่วยอนาคตนี่มันจะได้ไปต่างประเทศหน่อย
กฎหมายอะ
ก็เนี่ยไม่แน่ไอ้ดูพิพากษาแกได้อยู่แล้ว สอบ3 เที่ยวติดหมดเลย แล้วแกก็จะได้มีเดินทางต่างประเทศเลย
ยืนนานแล้วเนี่ย
อันนี้มันจะได้ไปเป็นทูต จะได้เป็นทูตนะแล้วแฟนในนี่มันจะมีคนเป็นเศรษฐี
เกิด
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ชอบ คนเศรษฐี เจ้าของร้านทองเลยชอบเกี่ยวกับ เพราะดูดวงเราจะได้คนเกี่ยวกับร้านทองอ่ะ อาจารย์เพราะนี่มันชอบฝันเห็นงูสีทองทองมาหาแก อาจารย์เอาอย่างอื่นไม่มีอะไรจะถามอะไร แต่พับที่นอนเนี่ยนะต่อไปเนี้ย ที่นอนสวดมนต์หน่อยโอเคนะ แล้วดวงนี้มันอาจจะไปประเทศอังกฤษ เนี่ยแกก็ให้แม่แกเป่าให้สิ แกก็ทำตำหนักคิดถึงตำหนักให้แม่เขา นะแล้วก็ถวายทานของแม่แกมีองค์จริง
มืดอีกเหรอ
แม่แกมีองค์จริงนะ
อันนี้หนูจะได้
อย่างคนตะกี้เนี่ยเขาเรียกร่างแสดงแต่เนี่ยแม่แกมีจริง เนี่ยอันนี้แม่แกปฏิบัติอีกหน่อยนะแม่ก็ถึงไม่ยอมได้สมบัติอะไร
หนูอยากชุดใหม่
เขาขอให้พวกแกเป็นคนดีเขาแค่คิดดีก็พอแล้ว เพราะแม่เขาก็บอกแล้วเขาไม่อะไรนะเขาไม่อยากเกิดแล้ว เขาขอชาตินี้ชาติสุดท้ายแล้วเขาจะกลับไปหายายเลย เอาไปว่ากันนะอ่ะไป
ค่ะทีนี้หนูมีครุฑอยู่องค์
เขาก็อยู่กับเรา เขาก็คอยช่วยเราอยู่ นะ
ข้างหน้าเป็นพระราหู
ถ้าได้ไม่มีอะไร ไม่
เขาอยู่กับพญานาคได้
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร จริงๆอะพญาครุฑกับพญานาคเขาอยู่ด้วยกันแต่นี้คนมาทำหนังยังไงก็ไม่รู้ มันก็เลยกลายเป็นผิดไปโอเคนะอ่ะไป ให้ด้วยนะ
ตังคะ
พระแม่ที่เข้ามาขนลุกหมด เขาเหมือนเป็นวิมานที่แม่เคยฝันเห็นเป็นบึงเป็นน้ำ
ไปไหว้อาจารย์ไปไหว้อาจารย์ไปไหว้อาจารย์ดิไปไหว้อาจารย์ไปไหว้อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันนะ
นี่โตเป็นอะไรอ่ะ
สาธุ อันนี้เขาจะเป็น เหมือนนักวิจัยนักเจรจา นะ ให้ด้วยนะบ๊ายบาย ออกแน่นะหวยอ่ะ
เลขอะไรนะขออีกที เอาตัวเดิมนะตัวเดิมเมื่อกี้นะ ตัวเมื่อกี้ใช่ไหม เลขอะไรนะ
ไม่ใช่ตรงนี้
ให้รวยนะคุณนาย ไอ้นี่หมดเคราะห์แล้ว
เดี๋ยว
ไม่มีเคราะห์ไม่มีอะไร มีญาติจะรู้กัน มีบ้านดีมีบ้านไม่ดี ได้
ตังมาหยอดตู้ก่อนลูก
ได้ไม่รออาจารย์
คุณพี่ชื่ออะไรครับเดี๋ยวขอพูดสักคำถามสักเล็กน้อยได้ไหมเมื่อกี้ มีอาการเป็นอะไรครับเขาเรียกอะไรอาจารย์บอกว่าเป็นอะไรเมื่อกี้
ฮะ ไม่รู้หนูมี
อาการเมื่อกี้ครับ ไม่รู้ตัว
ก็เขาบอกว่ามีองค์
อืมองค์อะไรอะครับ
แม่มาตั้งแต่นานแล้ว
องค์อะไรองค์อุมาร
องค์แม่ลักษมี
แม่รัศมี ซึ่งพี่รู้ก่อนมาตัวมาก่อนว่ามีองค์แบบ
รู้
รู้ใช่ไหม
ว่ามี
อ๋อปรากฏตัวให้เห็นเลยใช่ไหมครับ
ไม่
เป็นยังไงมา
ถ้าบอกว่าเป็นอะไรมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมีมาตั้งแต่เกิด
ไม่เป็นลักษณะเป็นรูปร่างท่านหรือว่าเป็นอะไรส่งสัญญาณให้เรารู้ว่า
เร็วๆนี้นะ
มีองค์ท่านอยู่องค์อยู่อย่างเงี้ยครับ
จบไปเลย
มันเหมือนมีเซนส์อะทุกอย่างเหมือนรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า บอกไม่ถูกบอกไม่ได้
อ๋อ เจ้าแม่อะไรนะ
เจ้าแม่ลักษมี
เจ้าแม่รัศมีอืมแต่รูปในบ้านพี่มีไหม
มีอยู่ในใจ
อ๋อเหรอครับอืมบอกว่าท่านกระซิบบอกใช่ไหมว่าเฮ้ยมี
เหมือนรู้เหตุการณ์ล่วงหน้ามีเซนส์อะ
อ๋อครับครับครับ อ๋อผมนึกว่าเพิ่งรู้เมื่อกี้ที่ตอนอาจารย์บอกแต่รู้มานานแล้ว
อืม
อ๋อแล้วเมื่อกี้เห็นมีท่าอะไรถ้าพี่รู้ตัวไหม
รู้
รู้แต่ว่า
บ้างแต่คุมสติไม่ได้
อ๋อ ครับเดี๋ยว เพราะว่ามีเมื่อกี้ท่านบอกว่าไม่ใช่ของจริงใช่ไหม แต่นี่คือเป็นของจริง <laughs> เออเออผมเห็นล่าลำท่าลำสวยนะเหมือนองค์จริงเลยเนี่ย มีเรื่องโชคลาภเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมท่านจะให้โชคลาภใช่ไหม
มีมาเรื่อยๆค่ะ
แล้วลูกชายเมื่อกี้เป็นลูกชายหรือเปล่า
ลูกชายค่ะ
อ๋อแล้วก็ให้หวยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เหรอครับมากี่งวดแล้วเนี่ย
สามแล้วค่ะ
ถูกทุกงวดเลย
แต่ก่อนหน้านี้หนูฝันน่ะถูกทุกงวด
อ๋อครับครับ ท่านอาจารย์บอกว่าต้องไปทำอะไรให้นะนี่เป็นลูกสาวท่านบอกว่าให้ไปทำอะไร นี่เป็นลูกสาวพี่ใช่ไหม
ใช่
ทำอะไรทำศาลเหรอ หรือไม่ต้องท
อ๋อ
ไม่ต้องทำค่ะ
ตำหนักเดี๋ยวจะมีตำหนัก
ำฮะ ที่ไหน
อนาคตข้างหน้าจะมีตำหนักแต่หนูอ่ะคิดไว้ตั้งแต่ล่วงหน้าแล้วแต่ไม่ได้ตั้งแต่ยังไม่ได้เจออาจารย์อ่ะ
เขาบอกอนาคตจะมีตำหนัก
กะว่าหนูอะอยากไปบวชละขอให้ลูกเต้าสบายก่อน
อืม ครับ อืมจะ
เพราะทุกวันนี้ก็ปฏิบัติธรรม
เหมือนจะที่ตนเป็น บวชชีพราหมณ์อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืมครับ เดี๋ยวติดตามพี่ไปนะครับเพราะว่าผมลง TikTok แล้วก็ดู ในเพจช่องเพจข่าวนะครับ
โอเค ค่ะ
ขอบคุณมากครับที่ให้สัมภาษณ์นะครับขอบคุณมากครับ